วันนี้มาวัดสวนดอกครับนะฮะเป็นพระธาตุของพระเจ้าทุกองค์นะฮะพระมหากษัตริย์ ก็มาไว้ที่นี่ครับ นี่คือวัดสวนดอกครับ นะฮะมากราบไหว้นะฮะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ พระมหากษัตริย์ ศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวจะแลไปแล้ว
ได้มาทำบุญที่นี่นะครับนะฮะ มาทำบุญ ตักบาตรทำบุญที่วัดสวนดอกครับ
อรุณสวัสดิ์นะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับอรุณสวัสดิ์ครับวันนี้อากาศสดชื่นนะครับท่านอาจารย์เณรแอได้มาเดินทางสายบุญเส้นสายบุญภาคเหนือนะครับเป็นรอบที่สองนะครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับแล้วมารอบนี้เนี่ย นอกจากไปทำพิธีพุทธาภิเษกที่วัดศรีสุพรรณนะครับที่เชียงใหม่แล้วเนี่ย พี่น้องในจังหวัดอื่นในบริเวณภาคเหนือบริเวณใกล้เคียงกับเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเตรียมพบกันนะครับเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆที่อาจารย์เณรแอท่านจัดเตรียมแผนเอาไว้นะครับเราจะเยี่ยมชม จังหวัดต่างๆในภาคเหนือเรา นะครับแล้วพบกันครับ ขออนุโมทนาบุญครับผม